มาติดตาม VOS News ช่วงที่ 2 กันต่อค่ะ เมื่อกี้เนี่ยเกริ่นเอาไว้แล้วนะคะว่าจะพาไปดูคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ที่จัดตั้งขึ้นโดยคณะทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ ใครที่มีที่ดินอยู่ แล้วตอนนี้บอกว่าไม่รู้ว่าจะปลูกอะไรเนี่ยต้องฟังข่าวนี้หรือปลูกอยู่แล้วแต่เจอปัญหาสารพัดเลยค่ะ
ค่ะ อืม
ทั้งเรื่องของการดูแลรักษาเรื่องของโรคต่างๆ ต้องไปติดต่อที่คลินิกนี้เลยค่ะน้องอิง ได้มีโอกาสไปคุยกับท่านคณบดีคณะทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็คือทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ทวีศักดิ์นิยมบัณฑิตค่ะ
ค่ะ
ก็บอกว่าตอนนี้ทางคณะทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ได้เปิดคลินิกเทคโนโลยีเกษตรขึ้นค่ะ เพื่อที่จะเป็นตัวช่วยในการที่จะพัฒนาการเกษตร หรือว่าเกษตรกรไทยเนี่ยให้ก้าวไกลที่สำคัญเนี่ยจะเป็นคลินิกที่คอยแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรไทยด้วยค่ะโดยทางด้านของคณบดีคณะทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์บอกนะคะว่าคลินิกเทคโนโลยีเกษตรไม่ใช่เรื่องใหม่ค่ะ
อืมค่ะ
เพราะว่าได้เปิดมาเกือบๆจะ1ปีแล้วนะคะ
ค่ะ
ส่วนสาเหตุที่เปิดเนี่ยท่านคณบดีบอกค่ะว่ามาจากแนวความคิดที่ต้องการจะพัฒนาเกษตรกร ให้มีความรู้ในด้านของการบริหารจัดการเกษตรกรรม และการเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ค่ะคลินิกเทคโนโลยีการเกษตรนะคะเปิดขึ้นเพื่อที่จะตอบโจทย์เรื่องของการเป็นศูนย์ให้คำปรึกษานะคะให้กับเกษตรกรที่มีปัญหาในด้านของผลผลิต การจัดการด้านเกษตรกรรม ซึ่งจะอาศัยจากข้อมูลประสบการณ์ของนักวิชาการนะคะที่มีอยู่ในคณะทรัพยากรธรรมชาติ
อืมค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นั่นแหละค่ะที่เป็นผู้ทั้งเรื่องของศึกษาคิดค้น แล้วก็หาวิธีการแก้ปัญหาต่างๆนะคะ
อืม ค่ะ
นอกจากนี้นอกเหนือจากนักวิชาการที่อยู่ในมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยเขาจะทำงานร่วมกับปราชญ์ชาวบ้านด้วยน้องอิง
โอ้
ปราชญ์ชาวบ้านก็คือคนที่ลองผิดลองถูกผ่านจากการเรียนรู้ของตัวเองนั่นแหละค่ะอย่างลุงคำนึงเนี่ยก็ใช่นะคะก็ถือเป็นปราชญ์ชาวบ้าน
ค่ะ อืม
ซึ่งทางด้านของท่านคณบดีคณะทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์บอกว่า วิธีการหรือว่ากระบวนการในการที่จะทำงานของศูนย์นี้นะคะท่านคณบดีบอกว่าอันดับแรกเลยก็คือเกษตรกรท่านใดที่มีปัญหามีเรื่องอะไรก็แล้วแต่ค่ะสงสัย
อืม
มาติดต่อที่ศูนย์นี้น้องอิง
จะช่วยได้
มาติดต่อปุ๊บก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยรับเรื่องค่ะ
อ๋อค่ะ
พอรับเรื่องเสร็จปุ๊บ
อืม
รับรู้เลยว่าเรื่องอะไรก็จะมีการส่งต่อไปยังนักวิชาการที่มีความชำนาญแต่ละด้านค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่ส่งต่อมายังนักวิชาการแล้ว ถ้าคำตอบได้รับการแก้ไขผ่อนคลายไปได้ก็ถือว่าสำเร็จ
อืม
แต่ถ้าหากว่าคำถามนั้นหรือว่าคำตอบยังไม่ใช่สูตรสำเร็จของการแก้ปัญหา
ค่ะ
เขาก็จะมีการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเพิ่มเติมนะคะ ก็ในมหาวิทยาลัยก็อาจจะมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมา
อ้อ
ในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องนั้นๆ
อืม
ที่เกษตรกรเนี่ยเข้ามาปรึกษาหารือ หรือถ้าไม่สำเร็จจริงๆท้ายที่สุด
อืม ค่ะ
ก็จะมีการไปปรึกษาหารือกับปราชญ์ชาวบ้านนะคะ อย่างที่บอกปราชญ์ชาวบ้านก็จะเป็นอีกผู้หนึ่งที่คอยตอบโจทย์แก้ปัญหา
โอ้โห
หรือท้ายที่สุดจริงๆ ถ้าหากยังไม่รับการแก้ไขหรือว่าปัญหายังไม่ทุเลาเบาบาง
ค่ะ
เขาจะมีการตั้งเป็นงานวิจัยขึ้นมาเลยค่ะ
โอ้โห
ในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจังซึ่ง
ครบวงจรเลย
ถูกต้องค่ะ ซึ่งก็จะทำงานภายใต้มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หรือว่าคณะทรัพยากรธรรมชาตินะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่าได้รับความสนใจพอสมควร
ค่ะ
นอกเหนือจากการแก้ปัญหาอย่างที่บอกแล้วเนี่ย ศูนย์นี้ค่ะยังเป็นศูนย์ของการ จำหน่ายพันไม้ที่เรียกว่าเป็นพันไม้ที่ผ่านการการันตีโดยคณะทรัพยากรธรรมชาติ
ค่ะ
น้องอิงเคยเจอปัญหาไหมว่าบางทีเนี่ยเราไปซื้อผลไม้ ไม่รู้ว่าผลไม้ที่เราซื้อไปเนี่ยมันจะได้คุณภาพหรือเปล่าว่าพันไม้เหล่านี้มันจะได้คุณภาพหรือเปล่า
ใช่ รู้สึกไม่แน่ใจไม่มั่นใจเพราะว่าเราไม่ใช่ลูกค้าประจำ
อย่างเช่นปลูกทุเรียนพันธุ์นี้จะได้อีกพันธุ์นี้หรือเปล่าหรือว่าจะได้พันธุ์อื่นแต่ถ้าไปที่นี่ค่ะเขาจะมีส่วนงานหนึ่งที่
นั่นน่ะสิคะ อืม โอ้โห
จะเป็นส่วนงานของการจำหน่าย
ผลผลิตสวยมากค่ะ
พันไม้ต่างๆน้องอิงนะคะเขาจะมีการแยกย่อยเลยว่าเป็นพันไม้เมืองเหนือ
อืม
พันไม้ภาคกลางหรือว่าพันไม้ภาคใต้นะคะ
ค่ะ พันธุ์แท้เลยไม่มีผสมแน่นอน
พันธุ์แท้เลยแล้วก็จะมีสถาบันโดยเฉพาะคณะทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยเป็นคนรับรองเรื่องของพันไม้เหล่านี้ด้วย
ค่ะ อืม การันตีเมื่อสักครู่แอบเห็นสักทองจริงๆนะด้วยอืมที่นี่ก็มี
ถูกต้องค่ะแล้วที่สำคัญคุณผู้ชมเขาบอกว่าใครที่เคยไปงานเกษตรปีหนึ่งจะมีหนึ่งครั้งใช่ไหมคะน้องอิง
ค่ะ ใช่ค่ะ
งานเกษตรเนี่ยถ้าคุณผู้ชมจะไปซื้อพันไม้แน่นอน มันจะเป็นแหล่งรวบรวมพันไม้เยอะมากในคณะทรัพย์
อืม ค่ะ
แต่ถ้าหลังจากงานเกษตรจะไปซื้อที่ไหนล่ะ
ใช่ไง
ไปที่นี่ค่ะ
ที่นี่มีขายด้วย
ที่นี่จะมีคำตอบให้กับคุณผู้ชมเลยคุณอยากได้พันไม้อะไรก็แล้วแต่ไปติดต่อที่คลินิกเกษตรเทคโนโลยีของคณะทรัพย์เลยค่ะ
อืม เยี่ยมไปเลย
ค่ะเขาจะเป็น center กลางเลยในการที่จะหาพันไม้หรือว่าพืชอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะปลูกไปหาที่ไหนไม่ได้
ค่ะ อืม
ไปปรึกษาที่นี่เขาจะจัดการให้คุณหมดเลย ส่วนอีกอันนึงที่น่าสนใจเลยก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องของโรคต่างๆ เรื่องของสัตว์บ้างที่คุณเลี้ยง
ใช่ อย่างเกษตรกรเองอะ
ใช่ค่ะเกษตรกรบ้านเราเนี่ยท่านค
ค่ะ ถ้าเจอศัตรูพืช
ณบดีบอกน้องอิงบอกว่าเกษตรกรบ้านเราเนี่ยเก่งนะ
อืม
แต่ยังขาดเรื่องของการจัดการ
ค่ะ อืมอืมอืมค่ะ
ท่านอาจารย์บอกค่ะว่าถ้าเกษตรกรไทยเนี่ยเก่งเรื่องของการจัดการเนี่ยนะคะ ก็จะสามารถตอบโจทย์และทำให้เกษตรกรไทยเนี่ยนะคะ เรียกว่ารวยจริง
อืม
ๆแต่ปัจจุบัน่เนี่ยเกษตรกรบ้านเราเนี่ยก็คือยังทำกันแบบ
ใช
คืออดีตทำมายังไงปัจจุบันก็ยังทำอยู่อย่างนั้น
ทำตามรุ่นคุณปู่
คือถามว่ามีสตุ้งสตังค์ไหมมีแต่ไม่ถึงขั้นกับร่ำรวย
ค่ะ
แต่อาจารย์บอกว่า
ต้องมองประเทศญี่ปุ่นเป็นตัวอย่างเลยไหมคะอาจารย์เนี่ย
ถูกต้อง อา
อ่า
จารย์ยกตัวอย่างเลยนะคะว่าอย่างที่น้องอิมบอกว่าถ้าไปญี่ปุ่นไปต่างประเทศเนี่ยญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นประเทศที่พัฒนาเรื่องของการเกษตรกรรมเนี่ยไปเยอะมาก
ค่ะ ใช่เขาไม่หยุดนิ่งเลย
เขาสามารถที่จะจำหน่ายอย่างแตงโมลูกหนึ่ง
อืม
4-5 พัน
ใช
หรือแค่นตาลูปลูกหนึ่งเนี่ยก็หลายพันอยู่เหมือนกัน
อืม แล้วเขาแข่งแตงโมลูกใหญ่
แล้วเขาไม่ได้ปลูกเยอะเหมือนบ้านเราเขาไม่ได้ปลูกเยอะเหมือนบ้านเราแต่ผลผลิตที่เขาได้เนี่ยมีคุณภาพที่สำคัญ
ในไร่ด้วยใช่ อืม อืม
ราคาเนี่ยเรียกว่าสูงด้วยและนี่ก็จะเห็นก็เป็นพวกวัสดุทางการเกษตรหรือว่าอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้
ก็มีอันนี้มีจำหน่ายหรือว่ายังไงคะ
มีจำหน่ายที่นั่นเลยค่ะน้องอิง
โอ้โหครบเลยปุ๋ยถ้าต้องการก็ไปที่นี่
ถูกต้องค่ะแล้วปุ๋ย
โอ้โห
พูดเรื่องปุ๋ยก็สำคัญท่านคณบดีคณะทรัพย์บอกเลยค่ะว่าถ้าไปที่นี่เนี่ยนะคะท่านจะได้ปุ๋ยที่ได้คุณภาพเพราะว่าปุ๋ยที่จะมาจำหน่ายที่นี่เนี่ยต้องผ่านการวิจัยจากห้องแลบมาก่อน
ค่ะ อืม ราคาล่ะคะ
ฉะนั้นจะไม่มีปัญหาเรื่องของปุ๋ยปลอม
แล้วราคาสูงกว่า
เป็นธรรมแน่นอนนะคะท่านอาจารย์บอกค่ะว่าเกษตรกรหลายท่านที่เจอปัญหาเรื่องของปุ๋ยเนี่ยนะคะ
อืม ดีเลยค่ะ ค่ะ
มีการเอาปุ๋ยค่ะไปเข้าห้องแลบที่นี่ให้นักวิชาการช่วยในการตรวจสอบดูว่า
มีการเทสปุ๋ยด้วย
ถูกต้อง
เยี่ยมจัง
ให้ตรวจสอบดูว่าปุ๋ยที่เกษตรกรเขาซื้อไปใช้เนี่ยสอบหนึ่งเนี่ย500
ค่ะ อืม
600 700 800 เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ได้คุณภาพหรือไม่หรือว่าได้สารอาหารครบถ้วนตามที่ระบุอยู่ข้างกระสอบหรือไม่อาจารย์บอกว่าปัญหาเรื่องของปุ๋ยปลอมเจอมากที่สุดเลยค่ะ
อืม อือหือ
ฉะนั้นถ้าใครที่เจอปัญหาตอนนี้ทำการเกษตรอยู่จะทำเล็กทำน้อยทำใหญ่
ค่ะ
ก็แล้วแต่อาจารย์บอกว่าไปเลยค่ะที่คลินิกเกษตรถ้าคุณผู้ชมไปไม่ถูกไปที่ตลาดเกษตรมอเลยค่ะ
อืม
จะตั้งอยู่ตรงบริเวณมุมถนนด้านหน้าตลาดเกษตรมอเลยจะเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยอาจจะไม่มีนักวิชาการอยู่แต่ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยจำหน่ายพันไม้อยู่นะคะจะหยุดวันอาทิตย์นะคะนี่เป็นข้อมูลคร่าวๆเดี๋ยวไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของท่านคณบดีคณะทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่บอกถึงคลินิกเกษตรเรื่องราวดีๆให้กับเราเผื่อคุณผู้ชมที่สนใจงานด้านการเกษตรจะได้เข้าไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เกษตรเนี่ยเป็นเรื่องใหม่ที่คณะเกษตรหรือคณะทรัพย์เนี่ยนะครับ ซึ่งเราเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องเกษตรนะครับได้จัดทำขึ้น วัตถุประสงค์ของคลินิกเกษตร คลินิกเทคโนโลยีเกษตรก็คือการที่จะเป็นแหล่ง บริการทั้งด้านความรู้แล้วก็ ผลิตภัณฑ์ให้กับเกษตรกรนะครับเพราะฉะนั้นเราจะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือ ส่วนที่เป็น ทรัพย์มอพันไม้อันนี้ก็เป็นจะเป็นที่ที่จำหน่ายพันไม้นะครับอันนี้เราจะ รับรองพันธุ์ให้กับผู้ที่มา หาซื้อนะครับเอาไปปลูก นะครับ ก็จะมีพันธุ์ไม้ผลพวกไม้ ยืนต้นแล้วก็พันธุ์ปาล์มที่คณะทรัพย์ผลิตเองนะครับ ไอ้พวกนี้ก็มีหลากหลายนะครับมีเกือบทุกพันธุ์ แล้วก็ถ้าท่านต้องการพันธุ์อะไรพันธุ์ไม้แบบใหม่พันธุ์ไม้ใหม่ที่เราไม่มีเราก็รับสั่งจองเราก็จะหามาให้ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่อง เป็น ร้านที่จำหน่าย อุปกรณ์เกษตรนะครับแล้วก็วัสดุทางด้านการเกษตรเช่นพวกปุ๋ยพวกดินวัสดุปลูกพวกเครื่องไม้เครื่องมือเกี่ยวกับการเกษตรทั้งหลายนะครับ อันนี้เราก็จะนำเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ในการเกษตรทั้งหลาย นะครับ ก็มาจำหน่าย นะครับ
เป็นไงบ้าง
อันนี้ผมเปิดมาก็ไม่ได้ไปโฆษณาประชาสัมพันธ์ที่ไหนเราก็ทำเรื่อยๆนะครับตั้งแต่จบงานเกษตรสักพักหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ย เราก็วางแผนแล้วก็เริ่มดำเนินการมาได้สัก 5-6 เดือนนะครับตอนนี้ก็ ได้กระแสตอบรับดีมากจากเกษตรกรจากผู้ที่สนใจในเรื่องพันไม้นะครับแล้วก็เรื่อง ปุ๋ยเรื่องดินผสมที่จะใช้ในการปลูกนะครับอันนี้เองเนี่ยก็มีผู้มา เป็นลูกค้าเราเยอะแยะก็เปิดถึงจันทร์ถึงศุกร์ครับก็อยู่ที่บริเวณตลาดเกษตรนะครับเพราะฉะนั้นใครจะมาซื้ออาหารซื้ออะไรที่ตลาดเกษตรนะครับ ก็แวะมาดูนะแวะมาดูแวะเข้ามาชมแล้วก็แวะเข้ามาปรึกษาเราก็ยินดีนะครับ
เพิ่มเติมอีกหน่อยหนึ่งค่ะท่านอาจารย์บอกค่ะว่าในอนาคตเนี่ยท่านอาจารย์เตรียมที่จะทำพื้นที่เกษตรนี่นะคะให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของน้องๆนักเรียนนักศึกษา
อืม ค่ะ อืม
คือปกติน้องอินถ้าไปงานเกษตรก็จะได้เห็นแปลงสาธิตปีละครั้งใช่ไหมแต่ท่านคณบดีบอกค่ะว่าเร็วๆนี้ค่ะท่านกำลังเตรียมในส่วนของแปลงดินในการทำเป็นแปลงสาธิตว่าด้วยเรื่องของการเกษตรหมดเลยนะคะซึ่งพื้นที่ของคณะทรัพย์ท่านบอกว่าเยอะมากค่ะอนาคตท่านบอกว่าถ้าโครงการเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะเชิญทีมงานเราเนี่ยเข้าไปดูเพราะว่าจะกลายเป็นแปลงสาธิตที่จะมีทั้งเรื่องของพืชผลการเกษตรทั้งผักทั้งผลไม้นะคะแล้วก็แปลงที่เป็นลักษณะของไร่
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
อย่างเช่นไร่ข้าวโพดเป็นต้นท่านบอกว่า
อืม
ถ้าสำเร็จจริงๆเนี่ยนะคะว่าอาจจะต่อยอดไปสู่เรื่องของแผนงานด้านการท่องเที่ยวจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแหล่งใหม่ของอำเภอหาดใหญ่เลยนะคะเดี๋ยวรอติดตามกันคุณผู้ชมคะว่าความเคลื่อนไหวของคณะทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่ตอนนี้เนี่ยเขากำลังขับเคลื่อนโดยท่านคณบดีคณะทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยนะคะว่าจะเดินหน้าอย่างไรแต่ว่าท้ายที่สุดเมื่อวานนี้เนี่ยก่อนเราจะลากันสำหรับการไปพูดคุยกับท่านเนี่ยท่านบอกว่ายังยืนยันว่าคนทำเกษตรไม่จนอย่างแน่นอน
โอ้โฮ ค่ะ ค่ะ แน่นอนท่านอาจารย์นี่มาแบบเงียบๆนะคะแต่ว่าฟังโครงการแล้วก็วิสัยทัศน์แต่ละอย่างนี่พี่เก๋
ค่ะ ค่ะ
มันดูเป็นไปได้หมดและถ้าเป็นไปได้จริงๆเนี่ยเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จมากเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วท้ายที่สุดเนี่ยท่านฝากอะไรรู้ไหมคะ
ค่ะ
ท่านบอกว่าฝากเลยนะคนเราทุกคนเนี่ยนะคะถ้าใครที่ทำงานก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นต้องเป็นเกษตรละค่ะเป็นคนทำงานทั่วไป
อาค่ะ
ให้ขยัน
ใช
ให้ประหยัด
่ อืม
แล้วก็ให้อดออมท่านบอกว่าทำงานให้ตายยังไงถ้าไม่ประหยัดไม่อดออมเนี่ย
นี่ไง ค่ะ
ก็ไม่มีทางที่จะเหลือกินเหลือใช้ฉะนั้นต้องขยันแล้วต้องประหยัดด้วยนะคะอ่ะนี่เป็นเรื่องราวดีๆของคณะทรัพยากรธรรมชาติที่มาบอกกล่าวกันย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลินิกแห่งนี้ค่ะก็จะเปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตามวันและก็เวลาราชการส่วนวันเสาร์เนี่ยจะไม่มีนักวิชาการอยู่นะคะก็จะมีน้องเจ้าหน้าที่คอยอยู่เปิดจำหน่ายสำหรับ
นี่ สูตรสำเร็จความรวย <laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
พันธุ์ต้นไม้ชนิดต่างๆแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งก็คือ074 286 041 แล้วก็ 074 286 059 นะคะโทรศัพท์ไปสอบถามรายละเอียดกันได้ค่ะเรียกว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยย้ำอีกรอบหนึ่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ชอบตรงนี้แหละค่ะพี่เก๋
ค่ะ
ฟรีจะมีที่ดินน้อยที่ดินมากมีปัญหาอะไรไปเถอะค่ะฟรีคนไทยชอบอยู่แล้ว
ถ้าน้องอินมีที่ดินประมาณสัก 40-50 ไร่ไม่รู้จะปลูกอะไรไปปรึกษาที่นี่ค่ะ
<laughs> ค่ะ นี่ไง นั่นไง ตอนนี้ปล่อยทิ้งร้างว่างเปล่าพี่เก๋มันว่างเปล่าจริงๆต้องไปปรึกษา
ค่ะ ใช่เพราะ หลายคนเจอปัญหานะว่ามีที่ดินแต่ไม่รู้ว่าจะปลูกอะไรไปที่นี่ค่ะอาจารย์ก็จะมีนักวิชาการที่คอยแนะนำเลยว่าถ้าคุณมีที่ดินอย่างอยู่ในจังหวัดสงขลาอยู่อำเภอไห่น
<laughs> อืม ค่ะ ใช
เหมาะที่จะปลูกพืชอะไร
อืม
อยู่จังหวัดไหนควรจะปลูกพืชอะไร
ค่ะ ดินไม่สมบูรณ์ก็ทำให้สมบูรณ์ได้แน่เลยดูจากอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะต้องมีของ
ถูกต้องค่ะ หลายคนอาจจะถามว่าแล้วอาจารย์รู้ยังไงอาจารย์ทำเกษตรค่ะ
ที่จะทำให้ดิน ค่ะ ใช
อาจารย์มีสวน
่ อืม
อาจารย์ก็เลยเอาจากประสบการณ์นี่แหละค่ะมาบอกกล่าวกัน
ค่ะ